หลังจากที่ซุสผู้เป็นราชาแห่งเทพได้ตั้งสภาเทพขึ้น ก็เกิดสงครามขึ้นอีกครั้งจากความโกรธแค้นของเทพีไกอา ที่เห็นลูกๆของนางถูกกักขังอยู่ในขุมนรกทาทารัส ไกอาได้สร้างกองทัพอสูรกายใจแอนมีรูปร่างครึ่งคนครึ่งงู ถือกำเนิดมาจากโลหิตของอูรานอสสามีของนาง เมื่อสงครามเริ่มขึ้นเหล่าเทพกับอสูรใจแอนสู้รบกันอย่างดุเดือด การสู้กันครั้งนี้ฝ่ายเทพเสียเปรียบเพราะไม่สามารถฆ่าใจแอนให้ตายได้ เนื่องจากได้ยาวิเศษจากเทพีไกอาและได้รับพรจากเทพีไมเร่ผู้เป็นเทพีแห่งโชคชะตาให้เป็นอมตะไม่ตายด้วยน้ำมือของเทพ ฝ่ายซุสแอบสืบรู้ความลับเรื่องนี้อธินาเทพีแห่งปัญญาจึงเสนอให้นำตัวเฮอร์คิวลิสลูกนอกสมรสระหว่างซุสกับเจ้าหญิงอันมินีผู้เป็นมนุษย์มาช่วยรบ เฮอร์คิวลิสสามารถปราบเหล่าใจแอนให้ออกไปจากโอลิมปัสได้สำเร็จ ทำให้ฝ่ายไกอาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และยอมจำนนที่ลูกๆของนางต้องถูกกักขังอยู่ในทาทารัสต่อไป ส่วนเฮอร์คิวลิสได้รับการยอมรับจากทวยเทพแห่งโอลิมปัส ว่าเป็นวีรบุรุษแห่งกรีกและเป็นเทพแห่งความแข็งแกร่งตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของเทพแห่งโอลิมปัสยังมีอีกมาก และสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายได้ในเพจนักเรียนนอกห้อง